แมวเรา มันท้องอยู่นะไอ้นั่นน่ะ
หรือว่าใครเร็วที่สุดในโลกอ่ะแต่กล้องไงงั้ง
เอาดี
แต่กูเป็นตากล้องนะเว้ย
โอ้ยเชี่ยเดี๋ยว ๆ ปีดจ้า
ตากล้องไงเร็วที่สุดอะไอ้เหี้ยมึงชวนไม่ได้ มึงชวนไม่ได้ กูเหนื่อย
ไปไปกัน
เองกูจะขาดเลย อ่าเข้าบังเกอร์ ชีกูจะแตกแน่ไอ้เหี้ย
เอ้ย เหนื่อย
บังเกอร์ฐานทัพหลัก กระทืบกระทืบกระทืบ
เฮ้ย
อีปาโลมา
มึงไง มึงไงปลาโลมา เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูแค่ตื่นเฉย
ปาโลมา ใช่ ริมทานสวยๆ อีปาโลมา จะไปฉายได้วะ
นั่งพักอยู่ที่ฐาน และห้ามไปไหน
แต่กูเป็นตากล้องนะเว้ย
มองไกลแล้วแหละซูมเอา และผู้ซูมเอาแค่นั้นแหละ
จบปะ เอ่อบูมเฮชไก่ หากูเหนื่อย อืมอืม something กระดิ่งแมวมันเป็นสายของมันเหรอ โอ้ยพอโทรมา